พ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งฟังทางนี้นะคะ แล้วฟังให้จบเพื่อไขข้อข้องใจในการยื่นเสียภาษีและการโดนเรียกเก็บภาษีจากทางรัฐบาลนะคะ ร้านค้าคนละครึ่งที่ได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ จะมีหลักเกณฑ์รายได้เท่าไหร่นะคะ จะต้องไปยื่นภาษีอย่างไรนะคะ เป็นคำถามที่พ่อค้าแม่ค้านะคะ มีความกังวลเป็นอย่างมากหลังจากที่มีข่าวนะคะ ได้มีจดหมายจากกรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลังจากเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นกรมสรรพากรได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ว่าจดหมายดังกล่าวนะคะ เป็นหนังสือแจ้งเตือนสำหรับร้านค้าที่มีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษีเท่านั้นนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ จึงทำให้เห็นว่า ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะคะ มีร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ได้ยกเลิกการเข้าร่วมโครงการไปเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งต่างต่างจากเมื่อก่อนตั้งแต่มีโครงการนี้มานะคะ เมื่อก่อนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะมีเยอะมากๆ ทำให้ประชาชนนะคะ มีสิทธิ์ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในร้านค้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเป็นกังวลในการโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง เลยทำให้ยกเลิกการใช้โครงการคนละครึ่งไป ทำให้ยอดขายตกนะคะ และทำให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ในการใช้โครงการคนละครึ่ง หาร้านค้าในการจับจ่ายใช้สอยไม่ค่อยได้นั่นเองนะคะ เบื้องต้นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าการยื่นเสียภาษีกับการเสียภาษีหมายความว่าอย่างไรนะคะ การยื่นเสียภาษีก็คือว่าเรามีหน้าที่ไปยื่นเอกสารที่กรมสรรพากรนะคะ ตามกำหนด ส่วนต้องเสียภาษีหรือจ่ายภาษีหรือไม่นั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้สุทธินะคะ จากการคำนวณภาษี เช่น เอารายได้นะคะ มาลบกับค่าใช้จ่าย ลดกับค่าลดหย่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นเงินสุทธิ ถึงได้เงินสุทธิแล้วนะคะ ถึงเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ จึงจะต้องไปเสียภาษีตามขั้นบันไดที่กรมสรรพากรกำหนดมานะคะ เดี๋ยวแม่ตาลจะขึ้นให้ว่าพ่อแม่พี่น้องต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะได้รับการยกเว้นการเสียภาษีนะคะ และต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะได้เสียภาษีและต้องเสียกี่เปอร์เซ็นต์ตามรายได้นะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มีรายได้ในนามบุคคลธรรมดาไม่ต้องจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ ต้องมีภาระภาษีส่วนที่เป็นรายได้จากการขายคือเป็นยอดขายปกตินะคะ แล้วก็เป็นยอดขายจากคนละครึ่งนะคะ ซึ่งหมายถึงว่ายอดขายที่เราได้รับจากรัฐบาลครึ่งหนึ่งและได้รับจากลูกค้าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ โดยคนที่ต้องยื่นภาษีนะคะ คือคนโสดที่มีรายได้ หกหมื่น บาทต่อปี และคนที่มีคู่สมรสตามกฎหมายนะคะ ไม่ว่าจะมีรายได้จากคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งสองคนรวมกัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีนะคะ ที่สามารถที่จะต้องไปยื่นเสียภาษีได้นะคะ โดยสามารถหักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริง คือต้องมีเอกสารนะคะ เอกสารรายจ่าย อย่างเช่นนะคะ อย่างแม่ตาลไปซื้อของจากร้านใหญ่ๆมาขายนะคะ แม่ตาลก็จะต้องขอใบเสร็จในการจ่ายตรงนั้นไปนะคะ เก็บรวบรวมไว้นะคะ เพื่อที่จะมาหักกับรายได้สุทธิของในแต่ละเดือนที่เราขายของไปนะคะ เราจะเอารายได้ที่เราได้รับจากลูกค้าและได้รับจากของรัฐบาลนะคะ มาลดมาลบกับรายจ่ายของเราที่เราใช้จ่ายในการซื้อของเข้ามาขายนะคะ แล้วก็ลดกับพวกค่าภาษีค่าแวตค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายได้เงินได้สุทธินะคะ ว่าจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะต้องไปเสียภาษีนะคะ แล้วก็จะต้องเสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เงินได้สุทธิตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ ร้านค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ได้รับการยกเว้นการเสียภาษีนะคะ ผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง สามแสน บาท อัตราการเสียภาษีนะคะ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีรายได้ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน บาทนะคะ อัตราการเสียภาษีที่ต้องจ่ายนะคะ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีรายได้ ห้าแสนหนึ่ง บาทจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้จะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ที่มีรายได้ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่ง ล้านบาท อัตราการเสียภาษีที่ต้องจ่ายคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ที่มีรายได้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่ง บาทจนถึง สอง ล้านบาท อัตราการเสียภาษีที่ต้องจ่ายคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ที่มีรายได้ สองล้านหนึ่ง บาทจนถึง ห้า ล้านบาท อัตราการเสียภาษีที่ต้องจ่ายคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และผู้ที่มีรายได้ ห้าล้านหนึ่ง บาทขึ้นไป อัตราการเสียภาษีที่ต้องจ่ายคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะที่มีร้านค้านะคะทำรายรับรายจ่ายขึ้นมานะคะ ว่ารายรับแต่ละเดือนเราเท่านี้นะคะ รายจ่ายแต่ละเดือนเราเท่านี้แล้วเก็บเอกสารรายจ่ายไว้นะคะ เผื่อถ้าสมมติว่าเราได้รับหนังสือจากกรมสรรพากรนะคะ เราจะได้มีเอกสารที่จะไปชี้แจงรายรับรายจ่ายของเรานะคะ เพื่อที่จะหารายได้สุทธิ แล้วเรามาดูกันนะคะ มาคำนวณกันว่ารายได้ของเราเป็นไปตามขั้นบันไดที่เขากำหนดมาแล้วหรือเปล่านะคะ ที่มาของข้อมูลรายได้นี้นะคะ ที่ ที่มาของตารางนี้แม่ตาลได้มาจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ซึ่งเขาได้รวบรวมข้อมูลนี้ไว้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แม่ตาลหวังว่าคลิปนี้นะคะ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่กำลัง ค้าขายอยู่ในขณะนี้นะคะ ว่า เราต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคะ เราถึงจะโดนเรียกเก็บภาษีนะคะ จะได้ให้คลายความกังวลในการที่จะโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังนะคะ ให้ตรวจสอบรายได้ตัวเองให้ดีๆในแต่ละเดือนนะคะ ทำเป็นสมุดรายรับรายจ่ายขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะได้เวลาที่เราโดนเรียกเก็บจริงๆ เราจะได้มีเอกสารไปชี้แจงนะคะ ว่ารายรับรายจ่ายสุทธิของเราในแต่ละเดือนในแต่ละปีมีเท่าไหร่นะคะ มันเป็นไปตามขั้นบันไดที่เขากำหนดมาหรือเปล่านะคะ เพื่อที่ตัวเองจะได้ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็ไม่ได้กังวลในการที่จะต้องไปเสียในค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเราจะได้ เตรียมใจนะคะไว้ทันนะคะ เตรียมเงินในกระเป๋าไว้ให้ทันในการที่จะโดนเรียกเก็บตรงนี้นะคะ แล้วยังไงแม่ตาลจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้และกับทุกๆเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องอยากทราบนะคะ ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าพ่อแม่พี่น้องกังวลเรื่องไหนนะคะ อยากทราบข่าวสารเรื่องไหน ให้แม่ตาลทำข่าวสารเรื่องไหนบ้างนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกแม่ตาลทีนะคะ แม่ตาลจะได้เข้ามาตอบแล้วก็ไขข้อข้องใจ หาข่าวสารที่ดีจริงมีประโยชน์มาตอบให้พ่อแม่พี่น้องได้คลายความกังวลและได้รับรู้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ